ครับ สบายดีพี่น้อง สบายดีเอฟซีที่ฮักแพงหมดสุผู้สุคนสุหม่องสุบ่อน อ้าว เปิดกล้องมากับลูกชายไห้พี่น้อง เมื่อคืนบ่ได้นอนเมื่อคืนพี่น้องเอ้ย ตื่นแต่ตี 4 ทุ่ม บ่ายโมงจะได้นอน
ตื่น 4 ทุ่ม นอน 4 โมง ตี 4 ตื่นอีกพี่น้องเอ้ย
หมดสุผู้สุคนสุหม่องสุบ่อน พบพ้อกันคือเก่าพี่น้อง ลูกชายก็ไห้ อยากได้หยังบาดนี้
ไห้ อยากได้ข้าวสาร
เอาให้เด้
อีแม่ขอเลขนำเด้อมื้อนี้เด้อ ให้โชคให้ลาภอีแม่เด้อ
เอาให้ เอาให้ เอาให้ไปเลย ให้โลด ให้โลด ให้ลูกชายจับข้าวสารให้พี่น้องเอ้ย
กำ กำ นั่งลง
ลองเบิ่งเนาะ
เอาเลย เอาน้ำมาปูได้ไหมเฮ้ย
ให้โชคให้ลาภ
เอาป้อมมาปู เอาป้อมมาปู
ให้โชคให้ลาภครับพี่น้อง
เอามา โอ้ย จักเป็นหยังมีของเล่นลูกชายพี่น้องเอ้ย
ของเล่นลูกชายหลายโพด
เปิดไฟนะพ่อ
เปิดยังไฟ
มันบ่เห็นหุ่ง
โอ้ย
อ่ะ กำ กำลูกกำ ข้างขวา
ของขวาพี่น้อง ได้จักเม็ด
กำ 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 กำ
ของขวาเด้อพี่น้อง ให้เบิ่งนำกัน
กำดีๆ กำให้อีแม่นี่ กำดูลูก กำ บ่จับนะนี่ กำ บ่กำ อ่ะ กำดูลูก อ่ะ กำ อ่ะ กำ อ่ะ กำมานี่
ให้แล้ว ให้ตามสบายแล้วนะ
ตามสบายก็สิเทจ้า
บ่เทดอก นั่น ฮู้จักอยู่
มาให้แม่ กำให้แม่นะลูก กำให้ กำ
ให้แม่บัดนี้ ให้แม่
กำให้แม่
ยังบ่ได้ เอาไหม
เอาไหม เอาไหมลูก
กำดีๆ กำดี
เอาไหมนี่ เอามาให้แม่ ขอแน่ กำมา
กำหลายๆ แม่ เออ เออ เอาบัดนี้
เอามาให้แม่
กำให้แม่ ให้แม่
มาขอแน่ มาขอแน่ มา มาขอแน่ลูก ขอแน่
เออ นี่แหละ กำ กำ
นับบ่ไหวเลย หลายผลแล้วกัน เอามาให้แม่ลูก มา ขอแน่ มา
เออ เอาให้โลด โอ้ย
มาขอแน่ มาลูก มาขอแน่ มา มา มาให้แม่ มา มาขอแน่ มา บ่ให้
ให้พี่น้อง
มาให้แม่ขอแน่ลูก มา
รอลุ้น รอชมว่าเพิ่นสิให้ส่ำใดพี่น้อง
บ่ให้จักเทื่อเด้อพี่น้อง บ่ให้เด้อ
สงสัยบ่ได้เลขนะพี่น้อง
บ่ต้องซื้อก็ได้ดอกเด้อ ขนาดนั้นน่ะ มาให้แม่นะลูก
โชคชัยบ่ให้ซ้ำพี่น้อง
มาขอแน่ลูก
นำโชคบ่ให้ซ้ำ ให้ป้าลุงเด้อลูกเอ้ย ได้กินนมไหน
ให้ป้าเนี่ย
พอได้ จะได้กินนมไหน ฉันบ่ได้นมกินไหน
มา มา มา
ให้ไว้
มากำมาให้แม่นี่
กำให้แม่นะ
กำดีๆ ให้เม็ดเดียว บางหันก็เม็ดหนึ่ง
มันจะออกหนึ่งจ้ะ
ชุดหนึ่ง จังได๋เด็กน้อยผู้ชายให้ไปตีเอาเอง เอามาลูกมา กำมาขอ
ให้แต่เม็ด
มาขอแน่ ขอแน่
ให้แต่เม็ดเดียวพี่น้อง สามเทื่อเลย
สามเทื่อแล้วแต่เม็ดเดียว เนี่ย เหี่ยเบิดแล้ว บ่มาเก็บใส่เสียดายเด้อนี่ เพื่อสิได้นี่ ตากแดดหน้าแดดเอ็มแล้วได้นี่ เพื่อสิได้แต่ละเม็ด
เล่นแล้วบาดนี้ ตกลงสิให้เลยสิเล่นวะ
เล่นบ่ได้ดอกพี่น้องเอ้ย
กำดีๆ กำดี
จับ อ่ะ ตัวนี้ มา ขอแน่ บัดนี้ให้แม่มาลูก มา ขอแน่ มา
ขอแน่ ขอแน่ ข้างซ้ายนะ
บ่ มาขอแน่ มา ขอแน่ ให้แม่แน่ ขอลูก ให้แม่สิให้จูบนี่ มา เฮ้ย มาให้แม่แน่ลูก มา
บ่ให้พี่น้อง
บ่ให้พี่น้อง
บ่ได้
มาลุ้นน้องสรุปกันพี่น้อง มันสิให้อยู่บ่ มาขอแน่ มาขอแม่ อีแม่สิให้จูบมา มาขอแน่ มาให้แม่ แม่สิให้จูบ จูบ มาขอแน่
ให้พ่อนี่จะให้ เอา กำมา
ให้พ่อไป กำมา ให้พ่อลูกไป
น่าก็ให้พ่ออีหลีนั่น แม่อีหลี มานับ อันนี้มานับ มานับเด้อ ให้พ่อนะให้หยังวะ
แน่
บ่เอาตัวนี้ บ่เกี่ยวกัน บ่เกี่ยวกัน ตัวนี้พี่น้องนี่
บ่ให้ พอแล้ว พอ พอแล้ว
นับเบิ่งดู หนึ่ง มันพ่อนะให้
สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เนี่ยไปเลย แปด เก้า 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20
20 พี่น้อง
20 พี่น้องเอ้ย
20 เม็ดข้างขวา
20 เม็ดข้างขวานี่พี่น้อง ขอใหม่เฮ้ย ข่อยขอแล้วบ่ให้ ข่อยให้
บ่ ข้างซ้าย ข้างซ้าย ข้างซ้าย
ก่อน เอาซุมนี้ไว้ก่อน เอาเมี้ยนก่อนลูก ตัวนี้เอาเมี้ยนลูก เอาเมี้ยน
คันแม่นะขอบ่อยากให้ไปได้ เวลากินคือกัน
บ่ได้ถือกันกับแม่นั่น
เวลาแนวกินคือกัน คันพ่อขอแล้วให้ปั๊บโลด คันแม่ให้ แม่ขอบ่ให้นะพี่น้องเอ้ย เบิ่งซ้ายพี่น้องว่าสิได้จักเม็ด เบิ่งขวา 20 เม็ด หรือว่า 20 เม็ด
20 เม็ด ไป กำให้อีพ่อนี่ลูก กำให้พ่อ อันนี้ข้างนี้กำ นี่กำข้างนี้ให้อีพ่อนี่
ขอได้ป่ะนี่
กำนี่ เอาตัวนี้ กำนี่ให้พ่อ กำให้พ่อ
ขอ ขอ ขอ
กำ กำ
ขอได้
กำให้พ่อ ไว้ ไว้ ให้พ่อ ขอได้ ให้พ่อ ขอไปให้จุกนะ
จุก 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 ให้หมด บ่ได้ พ่อห้ามกำลูก
เอาข้างนี้ลูก เอา
ข้างนี้ ข้างนี้ แล้วบาดนี้
ใจยังแปรปรวนพี่น้องเอ้ย มีแต่ไห้กับไห้เดี๋ยวนี้
นะ เหี่ยแท้ๆ เหี่ยแท้ๆ
เหี่ยเบิด เหี่ยเบิด
อ่ะ ขอได้ ขอได้ ขอได้
กำให้พ่อนี่ กำให้พ่อ ให้พ่อ ให้จุกนี่ กำ
โก้ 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 ไกลเด้อ
ลูก กำ
ไกล ไกล
นี่กำเข่าให้พ่อ
กำเข่าให้พ่อนี่
กำ กำ
นี่กำนี่ นี่ นี่ กำ กำนี่ กำนี่ นี่
กำให้พ่อนี่ลูก
เอาไว้ ไว้ เออ ยังไห้อยู่ ยัง
เออ ไห้เบิด ไห้เบิด
ไห้แล้วพี่น้อง
อุ้ย ย่านเด้
เรียบร้อยพี่น้อง
เอาเบิดเลยพี่น้อง
เหี่ยบัดนี้
เออ นี่ปลาดอก แม่นี่ปลา แม่สร้างคนขี้ดื้อ เก็บใส่
มา ขอ ขอมา
เก็บใส่ไว้
เอาไว้ ขอ ขอเลย ขอ กำให้พ่อเนี่ย กำ กำข้างนี้
กำให้พ่อ
เออ กำ กำ เออ มา กำ กำมา
กำใส่นี่ กำใส่นี่
กำใส่มา
กำใส่
กำมา
ลูกอีไหนนี่เป็นแนวนี้เลย ลูกไผวะ เออ
กำ กำ ขอ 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 ขอเด้อ
ลูกผู้ใดเด้อันนี้เหรอ
ขอ ขอ
กำใส่ กำให้พ่อนะ เก็บ
กำให้พ่อไว้ ไว้
กู้ กู้ กู้
ขอเด้อ ขอเด้อ เออ นี่ สามนี่ บัดนี้พี่น้อง กำข้างซ้ายเด้อพี่น้อง อ๋อ บ่เอา บ่เอา หลายโพด เอาเทื่อเดียวแม่
อ่ะ กำใส่ลูก กำใส่ เก็บใส่
ป้าลุงก็บ่ซื้อแล้ว กำแต่ละเส้น
เล็ดเม็ดเดียวนี่ เอาไหม กำมา
พอ
ไป
นับเบิ่ง
สอง เบิ่งแม่นับก่อนลูก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 11
เออ 11
11 เม็ด
ข้างซ้าย 11 ข้างขวา 20 เม็ดเด้อพี่น้อง ซื้อเสี่ยงโชคเบิ่งพี่น้องเอ้ย
ลองเสี่ยงโชคเบิ่งพี่น้อง ใกล้สิปีใหม่ละ มื้ออื่นกับมื้อฮื้อปีใหม่ละ
เทื่อเพิ่นให้โชคให้ลาภเนาะ
โชคให้ลาภ
เทื่อน้องนำโชคให้โชคให้ลาภก็มีนะพี่น้อง
เบิ่ง เบิ่งทรงมันคือสิบ่ให้ดอก
ยากขนาด
ให้ยากซะเหลือเกินแม่ ให้ยากซะเหลือเกินแท้แม่ แท้แม่
แถมให้อีก แถมให้ แถมให้เบิ่งอีก
เพิ่นมีแต่ให้พี่น้องเอ้ย นิสัยเปลี่ยนเดี๋ยวนี้นะ คันเล่นตามใจจังซี่นะ ใครแน่
เมื่อคืน ต้องใช้ยืงท้องพี่น้อง จักไปกินหยังยืงท้องเมื่อคืน ตื่นมา 4 ทุ่ม 4 ทุ่มแล้วก็ตื่นมาแล้วก็บ่นอนเลยพี่น้อง
เก็บใส่ลูก เก็บใส่ เออ เก็บเมี้ยนลูก เก็บเมี้ยน
บ่ายโมงจะได้นอนพี่น้อง ตี 1 จะได้นอน
ตี 1 นอน ตี 4 ลุกอีกคือเก่า
ตี 4 ไปยังไห้ลุกขึ้นมาอีก
บ่แม่น มันต้องขี้ไห้เลยแหละ สองคืนแล้วเป็นแนวนี้พี่น้อง
ขี้ไห้เปลี่ยนเนาะ เปลี่ยนนิสัยใหม่บ่
เปลี่ยนนิสัยใหม่
เครื่องเล่นมันก็ โอ้ย พี่น้องเอ้ย
เฮือนก็ฮก บาดนี้มีของเล่นครับ
ลูกชาย
เฮือนน้อยจะได้แฮงน้อย
ฮกเครือพี่น้องเอ้ย บ่มีสิอยู่ หม่องสิอยู่บาดนี้ เครื่องลูกชาย
โอ้ย แม่ก็เลยว่ากินหมดแล้ว หมากละมุดนี่มันขลออยู่นี่ ว่าซั่นเอาให้ไก่ซะ
ก็เลยสะเลยข้าวสารนี่ อย่าสะถิ่มเด้อลูกเอ้ย
เก็บ เก็บอยู่ดอก
เก็บเอา สิเก็บได้บ่ สิเก็บได้
ก็ได้อยู่ซะในสาดนี่ลูก ไปนี่ ได้เบิดทุกเม็ดนะมาหา เสียดาย ไปล้างก็มากินคือเก่าเนาะหา
เฮ็ดบ่มาเฮ็ดได้เลยพี่น้อง โอ้โห จะเฮ็ดได้พี่น้อง มันลำบากจะได้เฮ็ดข้าวก็
เพิ่นบ่ฮู้มาดอก คนบ่เป็นชาวนา
เป็นคือกัน บางคนมันก็เป็นชาวนาคือกัน
ชาวนาเท่านั้นที่รู้ว่าทำข้าวมันลำบากแค่ไหน
แม่น เพื่อสิได้ เพื่อสิ โอ้ย หลายขั้นตอนพี่น้องเอ้ย เบิ่งคือบ่
บาดแผลน่ะดีแล้วพี่น้องเอ้ย ไข้แน่แล้ว เพราะว่าเปลี่ยนขี้ไหมา โอ้ย
เดี๋ยวจะให้เบิ่งบาดแผลพี่น้อง นี่พี่น้อง ใกล้จะปกติแล้วพี่น้อง นี่ ไข้แน่พี่น้อง บาดนี้ กินข้าวสารเลย
อ่ะ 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 อ่ะ
อ่ะ มันสิคาคอ
อ่ะ ลงมา อ่ะ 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 อ่ะ
ออก ออก
อ่ะ ลูก อ่ะ ไปหาพ่อเลยเด้อ เห็นแฟบ ให้พ่อเปิดแฟบอยู่ อ่ะ อ่ะ ลูก อ่ะ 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 เด้อ อ่ะ เด้อ อ่ะ อยู่ดอกเม็ดเดียว วาย
ฮุบ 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 เข่านะ
อ่ะเด้อ อ่ะเด้อ ฮุบเข่านี่แม่
ฮุบเข่า ฮุบเข่าแล้วแม่ ฮุบแล้วก็เทถิ่มคือเก่า
อย่าเอาไปเทหม่องนอกเด้อลูก เทใส่สารนี่นะ
มันก็บ่แล้วจักเทื่อแล้ว
ดื้ออีหลีลูกชายก็ ฮุบพี่ยังว่านี่ ฮุบพี่ใส่แล้วแม่นี่ นี่ นี่ ฮุบใส่ ฮุบใส่ลูก ฮุบใส่ ฮุบใส่
เลขก็บ่มี มีสองเลขเด้อพี่น้อง สิให้เลขเบิ่งเลขตัวนี้นำพี่น้อง
ท้ายรถนี่
เลขท้ายรถก็มีเด้อพี่น้องนี่
แต่รถผู้ใหญ่ซื้อก็ยังซื้อเลขเนาะ รถเด็กน้อยก็ซื้อเลขคือกันเนาะ
นี่พี่น้อง เลขที่น้องนำโชคป้าเพิ่นซื้อมาให้นะ ทะเบียนมันก็สิมีพี่น้อง ลองซื้อเบิ่งก็ได้พี่น้อง 116 เนาะพี่น้อง
มันก็อยากตรงกันอยู่เด้ กับเมื่อกี้ เมื่อกี้ก็ 11
11 บอกกี้นี่ เมื่อกี้ก็ 11 เนาะ อันนี้ก็ 116 พี่น้อง ใกล้เคียงอยู่พี่น้องเอ้ย
ฮุบใส่ ฮุบใส่ลูก ฮุบใส่ แน่เล่นแน่ไรพี่น้องนี่ เด็กน้อยบ้านนอกเล่นตามภาษาเนาะพี่น้อง มันเล่นเป็นคือคุณหนูคุณนี้ คือในเมือง คันเด็กน้อยในเมืองเพิ่นก็เป็นคุณหนู เล่น
แม่น อันนี้เล่นธรรมชาติพี่น้อง
นี่เล่นเป็นธรรมชาติ ไงน้ำขี้ดินขี้ดอนนี่แหละพี่น้อง
พี่น้องอย่าลืมกดเข้าเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ ว่าน้องโชคให้เลขหยังมื้อนี้ กดเข้าเบิ่งหลายๆเด้อพี่น้องเด้อ น้องนำโชคสิให้โชคลาภเด้อพี่น้องเอ้ย มันถืกรางวัลที่ 1 บ่จ้ามื้อนี้
รางวัลเลขท้ายสามตัว เลขที่ออก
116 อ้าว
จูนจูน
บ่ถืก หัวควัน จูนจูน บ่ลูก หัวควันลูกชาย เบื้องขวาน่ะ 20 พี่น้อง เบื้องซ้าย 11
บนกับล่างวะ
บ่บนกับล่างแล้ว ซื้อบนอย่างเดียว ซื้อล่างก็มีคือกันนะพี่น้อง แต่ผู้มัก
บนบนล่างล่าง
แต่บ่าวผู้ไทยนั้นบ่มักปานใดดอกเลขนะ ซื้อบ่ถืกพี่น้อง ก็เลยบ่อยากมักปานใด
ดวงบ่ดี
ดวงบ่ขึ้นกับเลขพี่น้องเอ้ย ซื้อซ้ำซื้อถิ่มซื่อ
เก็บเงินไปซื้อขนมให้ลูกกินดีกว่า
เก็บเงินซื้อนมให้ลูกกินดีกว่า ซื้อนมซื้อหยังดีกว่าแล้วเนาะพี่น้องเนาะ ซื้อเถอะ
เล่นข้าวแล้วบาดนี้ลูกก่อนนะ
ไปก่อนพี่น้อง เก็บภาพไว้เพียงเท่านี้พี่น้อง ถ้าถูกใจอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เด้อพี่น้องเด้อ ถ้าถืกเลขมื้อ อ้าว
ยังบัดนี้
ถ้าถืกเลขมื้อแลงก็ขอได้เด้อพี่น้องเด้อ ขอให้โชคให้ลาภเด้อพี่น้อง ไปแล้วพี่น้อง สบายดี